สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทางรัฐบาลไทยของแม่กายนะครับ งวดที่ผ่านมา
เขาอยู่
ฝันแม่นคักแม่นเนี่ยครับ07ตรงๆนะครับเลขผีเขียนให้ครับ ผีจอมปลวกนะครับ มาเขียนให้พี่น้องเอ้ย คือได้คักได้แน่เอา งวดนี้ก็ได้ คือเราฝันแล้วครับ พี่น้องได้ผู้ใดพลาดงวดที่แล้ว งวดนี้เอาไหมครับ ผู้ใดโศกผู้มีผู้โศกผู้หมานนำแม่กายบ่ครับผู้ใดโศกหมานพศดีใจนำเด้อบ่โศกบ่หมานครับ เอาไหมครับไปฟังนำกันว่าแม่กายเพิ่นฝันว่าจังไดครับ ตามพศมาเลยสมุดปากกาให้พร้อมครับ
สวัสดีครับ แม่กายเป็นจังไดโชคหมานบ่
โอ้ ได้สี่เรียกบ่ซื้อสองโต
บ่ซื้ออีก
อีกแล้วบ่
ตัดให้ปานใดก็บ่เอา
บ่เอานะ
07
เพราะงั้นแล้วว่าจะไปซื้อเด้อพะนะข้อยก็เลยบ่ได้ซื้อนะก็เลยบ่ได้
กระสอบเป็นจังไดกระสอบเฮา
ต้น
ก้นขาดบ่
กระสอบของหอบเงินแสนนี่ดีบ่บังหัน
แม่น
คักแม่เนาะแม่เนาะ
เตรียมกระสอบมาหอบเงินแสนแล้วว่าซั่น
คักเนี่ยเนาะแม่ไก่เนาะเราคือมาบ่คักแต่แม่ไก่ ผี โพ่นปวกนี่อยู่ไกลบ่แม่ไก่อยู่ไกลบ่
ผีพ่นปวกก็บ่รู้ว่าอยู่ไส
บ่
ก็บ่ฮู้จักคือกันว่า
จักงวดแล้วแม่ไก่แต่ผีพ่นปวก
ว่ามันสี่หวดแล้วบ่
งวดนี้ก็แม่นบอกที่ฝัน
หวดบางหันก็ฝันก็ฝันนั่นล่ะอัน97 907นั่นก็แม่น
ผีพ่นปวกคือกัน
แม่นผีพ่นปวก
ฝันนี้
งวดแล้วที่แม่ไก่แต่ผี
สี่หวดแล้วแต่บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อจักเทื่อ
ซื้อแต่สามตัว
ซื้อแต่อันเก้าอัน03โอน907ซื้ออยู่แต่ว่าบ่ตัดสองตัวไว้จักเทื่อ
อ้าว
บ่เคยตัด ตัดก็ย่ามันเบิดหลายแต่นี่ก็เบิด400อยู่
โอ้ยเสียดายเอาถือก็บอกว่าถือเจ้าเสียวันไหน
ไปลักซื้อนะเบิด400นะ แต่ว่าได้ตัว10 บาทอยู่
โอ้
ได้ตัว3663 10 บาท
อืม โอ้ได้ตัว
ได้ตัว10 บาท ไปเลือกสาม
ถือเลขตัวใดล่ะแม่ไก่ สามตัว
อันสามตัว536
536โทษโทษโทษ
คิดมากก็ซื้อหรอกก็เลยไปย่าง
ได้คิดมากเลย ถือซ้
เลยย่างไปเอา คิดมากก็ซื้อหรอกเลยเบิด400
ำจะได้ทุนขึ้นอีกตัวกัน
ได้ทุนขึ้นสิได้อยู่จักบาท ตัว10 บาท
บ่ขาดทุนแต่บ่ได้หลาย
แม่ไก่ตัวอย่างให้เพิ่นเบิ่งนะครับ
ยกแวบๆให้เบิ่งนะ
แต่ย่างหมดบางหัน
ตัด
ครับ
ตัวอย่างที่ผ่านมา
ตัดให้อยู่แม่ไก่คือว่าเอาน้
โอ้ยว่าบ่พ่อใหญ่ว่าจะอย่าไปซื้อเด้อพะนะ
อืม
เออบ่ซื้อก็บ่ซื้อ
เอาไปเรื่อยๆแม่ไก่บัดนี่ตัวอย่างครับ
ตัวอย่างบางตอนเด้อพี่น้อง
ว่าบ่ซื้อก็ได้
เอาลงซะแม่
นี่แหละ
งวดนี้ฝันไปครับแม่กาย
โอ้ย หัวนี่ก็ว่าสิว่าฝันก็คือว่าบ่ฝันนั่นล่ะ เบิ่งฝันก็คือว่าฝันนี่ล่ะเนาะ เมื่อคืนนี่เนาะ
คืนวันพระที่แม่กาย
คืนวันพระมื้อดับพร้อมนะ
จ้า
มื้อศีลดับพร้อมนะ ศีลดับ
ฝันว่าจังไดครับแม่กาย
ฝันก็ว่าผีโพนปลวกหม่องเก่าหั่นล่ะ
หม่องเก่า
โอ้ มาหาอีกแล้ว
หม่องเขาไปเอาหั่นล่ะ หม่องเขาเคยไปเอามาทุกงวดบางหั่นล่ะ เอามามันบอกมาเขียนให้โลดเนาะ มันพากันไปเอาเนาะ มันโซกัน
ไปเอาต่องวดเลยตัวนี้
มันโซกันแตกสวดสวดอยู่เนาะ มันถามกันอยู่ในความฝันน่ะ ได้บ่ว่าซั่น
ว่า
ซุมมันถามกัน
เออ
ได้อยู่ ก็หอบกระสอบมาเอา เอากระสอบมาหอบเงินแสนมันก็ได้อีหลีเด้ล่ะพะนะ
เขาเว้ากัน
มันเว้ากันเด้นี่ ก็ได้อีหลีเด้ ก็ได้ผู้ละแสนอยู่เด้ล่ะพะนะ
เขาว่าน่ะ
แม่น ซุมผีมันโซกัน
ผีโสกัน แม่น พี่น้อง
ได้อยู่เด้ล่ะ ว่าเอากระสอบมาหอบเงินแสนก็ได้ผู้ละแสนอยู่เด้ล่ะ พะซั่นมันเว้ากันเด้นี่
เขาบ่ถามแม่กายบ่วันนี้ เขาถามแม่กายบ่
บ่ถาม แต่ว่าหมู่โพนปลวกหมู่ผีนำกันน่ะ มันถามกันว่าได้บ่ มันบอกว่าได้อยู่เด้ ได้กระสอบมาหอบเงินแสนก็ได้ คือว่าอยู่เด้ล่ะ มันน่ะ มันว่า
เอาแม่กาย
มันโซกันน่ะ
ที่อันเพิ่นที่ไปเอาอยู่จอมปลวกนี่แม่นผีบ่ ไปขอเลข
บ่รู้ว่าผี แต่ว่าแม่นหยัง แต่ว่าหั้นนั่งเฮียงกันใส่ลายอยู่ เพิ่นมานั่งอยู่ทางข้างกัน
คือที่เฮาไปขอเลขนี่บ่ครับแม่กาย
แม่น เพิ่นมาเอา เพิ่นมาขอกัน เมื่อคืนเพิ่นมาขอต่องวด
เออ
โอ้ย
แม่กายเลยไปพ้อพอดี
เลยอยู่ในความฝันนี่เลยไป เพิ่นมาชวนเอาไปเอา ก็เลยไปเอานำเขา มาพ้อเขาเจ้ากำลังไปเอา
ครับ
ก็เลยไปเอานำเขา
บ่ธรรมดา
เสียงเขาโซกันแตกเสิร์ดเสิร์ดเสิร์ด มันได้บ่ว่าซั่น มันเถียงกัน ได้อยู่ดีล่ะว่าซั่น ได้ผู้ละแสนอยู่ดีล่ะว่าซั่น หมู่ผีมันว่าน่ะ
บาดนี้เพิ่นขอไปแม่กาย เพิ่นขอ
เมื่อคืนนี่มันมาขอ มันได้แล้ว มันได้ 897
897
ซั่น มันว่าน่ะ
97
เอากระสอบมาหอบเงินแสนคือเก่าน่ะเด้อ ว่าซั่น มันโซกันน่ะ ซุมผีเด้นี่เว้ากัน
มันโซวางใดก็
เอากระสอบมาหอบเงินแสนอีกโลดเด้อ ฮอดสิมานี่ว่าซั่น มันว่า ผีมันบอกกัน
โทษ โทษ โทษ
แม่น
แม่กายสิหอบนำเขาบ่ล่ะบาดนี้
ก็สิหอบ ก็สิหอบแค่สองตัวสามตัว บ่เกิน 5 บาท 10 บาท บ่กล้าซื้อหลายดอก
หอบคือเก่าเนาะแม่ไก่เนาะ
ตัวใดก็แม่ไก่
เก้า โอ้ 879
879
แม่น 879 มันมาให้เมื่อคืนนี่ เขียนมาให้เมื่อคืนนี่ มันมาเอา มันพากันมาลูบเอา ก็เลยไปเอา
เขาไปลูบจอมปลวกมันบ่แม่ไก่
เขาไปเอาอยู่จอมปลวก
แม่ไก่ได้เบิ่งนำเขาบ่ตอนไปลูบ
ได้เบิ่ง เขาเขียนให้พร้อม ตัวแดงจึ่งครึ่งมันเขียนให้
บุ้ย
เห็นสองตัวบ่แม่ไก่
จนบอกว่าให้มันก็บอกให้กันว่ากลับเอา
กลับเอาในหัน
คือหวดบางหันล่ะมันว่าเอากระสอบมาหอบเอาโลดเด้อเงินเฮาหวดนี้ก็ได้ว่า
เอา บ่แม่นสิให้กลับหัวนำบ่แม่ก
ก็มันก็สิบ่กลับอยู่เพราะมันว่าให้กลับเอาเนาะ
มันเป็นเก้า
แม่น
876นำบ่ครับแม่ไก่
กัน
แม่มันบอกให้กลับว่าซั่น
มันว่าตีลงอันกอกอันหอบไปนำกลับไปนำเด้อมันว่ามันบอกกันซุ่มผีน่ะเอากระสอบมาหอบเอาเงินอยู่เด้อมันว่ามันโซกันพากันได้หลายปานใดแล้วผู้ละแสนอยู่ดอกว่านะมันบอกกันซุ่มผีเด้บ่แม่นเฮาเว้ากัน
แสดงว่าเพิ่นหมันแต่ว่าแม่ไก่เอาแต่สามตัว
บางด้วยสามโตเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ได้นำเขา
ยังไข่อยู่แต่ละ
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าบ่แม่ไก่
บ่ไปซื้อให้บอกให้เขาเจ้าซื้อให้ไปซื้ออัน970บอกให้เขาเจ้าว่าเอา907ให้เด้อท่านบอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่เอาให้
อืม
อันสองตัวก็บ่ได้ตัดเอาซ้ำ
เขา วงกลมให้นำบ่แม่ไก่
ฮะ
เขาวงกลมให้นำบ่ครับ
วงเลยวงกลมโลด
วงกลมตัวไหนครับ
วงกลมกะ78 79นั่นล่ะลงไปโลดโอ้79เอา79เอา79เอา79วง79
วง79ตัวเดียวเหรอ
แม่นวง79มีว่า79
ครับ
อืม
เออวง79เลย
ส่วน 876นี่บ่ต้องแยกเนาะครับแม่ไก่เนาะ
บ่ต้องแยก
นี่พี่น้องไปแยกเอาเพิ่นที่แยก
มันบอกว่าให้นั่นเอาซุ่มฮอดคือปีกายนี่ตัวว่าซั่นว่าปีกายเฮาก็ยังได้อยู่ปีนี้มันสิเอาตัวเก่ามันโลดมันจะมาตัวเก่านั่นล่ะ
อืม
มันว่ากัน
แม่นบ่ครับแม่ไก่เอาเบิ่งให้เนี่ย
เอามาแล้วว่ะ
แม่นบ่แม่นบ่
ไปเห็นหูอยู่ไร่ตาที่นี่
เอาแต่แม่นเอามาทางนี้ก่อนแม่ไก่ที่ละทางเอานิ่งๆนิ่งๆเอาพี่น้องแคปหน้าจอ
ส่วน876นั้นพี่น้องไปตัดเอา กระสอบคือเก่าบ่ครับแม่ไก่งวดนี้ก็ได้เดี๋ยวครับ
เอานิ่งๆก่อนแม่ไก่จะเข้าไปทางนั้น
เตรียมกระสอบมาหอบเพื่อนแสนที่แม่
แม่นเตรียมกระสอบบ่หอบเงินอยู่เด้อว่าซั่นมันเว้ากันซุ่มผีมาหอบอีกคือเก่าว่าซั่นมันว่า
เนี่ยมากจะได้แม่
มาปืนมากก็มาเก็ตมา79นี่ล่ะ
เก้า
มักตัวนี้